เมื่อคืนนะครับฝนหิมะตกมาหนักเหมือนกันนะครับ สังเกตได้ว่า รอบๆตัวนี่จะ เต็มไปด้วยหิมะเลยนะฮะ รถนี่ก็จะหุ้มด้วยหิมะเลยนะครับ นี่ผมก็ เพิ่งตื่นออกมานะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ9 โมงกว่าๆนะครับ ดูนะฮะ กลายเป็นทะเลหิมะไปเลยนะครับ ส่วนผมก็ เพิ่งตื่นนะฮะตื่นเต้นมากนะครับ ดูชุดนะฮะ สังเกตดีๆว่ากางเกงนี่เป็นขาสั้นนะครับรองเท้าแตะด้วยนะครับ นี่นะฮะ แต่ไม่เป็นไรเรา เพื่อมาถ่ายหิมะเรายอมนะครับแป๊บเดียวไม่หนาวมาก นี่ครับเก้าอี้ ขาวโพลนไปเลยนะครับ แม่ เจ๋งจริง ชักเริ่มหนาวแล้วเหมือนกันนะฮะ ดูบนรถนะฮะนี่คือมุมเดิมที่ผมเคยถ่ายไว้ตอนที่ มี หิมะตกมาตอนนู้นนะครับ เราถ่ายให้ดูวันนี้หิมะตกมาเยอะนะฮะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้อากาศที่เมืองไทยร้อนมากนะครับผมก็สงสารเพื่อนๆนะฮะ และสงสารทุกๆคนนะครับแต่ก็ทำไงได้ครับผมได้มาอยู่ที่หนาวก็ต้อง พบกับชะตากรรมที่ต่างออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกรรมวิธีที่คนไทยชอบทำกันนะครับ เวลาเจอหิมะนะครับ นี่คือมือผมนะครับ นี่เราก็หยิบหิมะขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วกินนะฮะ นี่การกินหิมะนะครับ โอ้ย แหมเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่าครับถ่ายวิดีโอแค่พอประมาณพอนะครับ